สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ เอริชาแนล
มื้อนี้บอดผ้ามายางอยู่ร้านบีซีอุบลราชธานีพี่เอเซียวยังก่อสุดว่ายน้ำบ่
โอ้ยมาหาชุดไว้น้ำจีสติงค่ะ
<laughs> บ่พี่น้องคือเป็น keyword
สร้างงามครู
บ่แบบว่า keyword ว่าบอดว่าถ้าคันสิไปเอ็นทะเลน้ำกัน พวกเธอต้องหาชุดว่ายน้ำมาสั่น
อืม
ชุดว่ายน้ำอันนี้เขาเจ้าเป็นงัวงามคูเนาะแต่ว่าบ่แม่นว่าซั่นว่าพวกเธอต้องเป็นสร้างงามคูว่าซั่น
เราก็เว้าไป
สองคน
เนาะ
อันนุสนุสนุซี่นี่ติพี่เอกไข่แน่เลยพี่เอกขาวเนาะนุซี่ใส่นี่ดากแตกรายงานเลยนะจ๊ะ
สีนุดกับขาวกันล่ะ
อุ้ยบ่ขาวดากแตกเบิดดิอีหลี
ขาแตกค่ะ
<laughs> น้ำตาขาแตกล่าสุดในขี้เบิดว่าต้องหาสุดว่ายน้ำพี่น้องนุซี่สิบ่ได้ย่างหาสุดว่ายน้ำก็พี่เอกบ่จ้า คันบ่มีญาติได้สั่งในเน็ตอยู่พี่น้องบอกว่าคันนุซี่เขาเป็นเอเล่ใส่ว่าซั่นก็สิดังอยู่เด้แฟนคลับสิติดตามเยอะแยะเพิ่นว่าซั่น
เราก็เว้าไป
นุซี่เลยที่ตนท่านผู้ชมเนาะสิกินข้าวแซ่บบ่ล่ะ
ค่ะ
<laughs> มันสิบ่หาก่อนบ่อันนั้นพอ
โกวางไว้บ่
โกโกวาคือไว้นี่มีแต่อันนี้อิหยังหมู่ น้ำตาจะเอาอะไร เอาชุดโกโกวา ร้านบิ๊กซีที่อุบลนะคะ ตอนนี้ว่าเพิ่งกำลังเลือกกกนแล้วก็ของใช้ส่วนตัวอยู่นะคะ อันเห็นรถโตเกียวอยากโตเกียว อยากบ่ซื้อยางที่ขวางหน้านะคะ <laughs> เมื่อนี้พี่เอเพิ่งไปอ่าจ่ายรายได้สามารถเครื่องเสียนพี่น้องกลับไปรอชมคลิปพี่เอนะคะ
แล้วเบิ่งในจ้อยจ้อยพี่น้อง แปดสิบกว่าแล้วสี่สิบ
ไปยัง <laughs> โตเบา
โตเบา
โอ้ยเดี๋ยวก็เข้ามานะจ๊ะ
จ้าจ้า
ลงทุนเป็นการเป็นการลงทุนนะคะ
โอ้ยได้เก็บไปพี่น้องเบิ่งล่ะ
ต้องต้องรอช่วงมาพี่เอไปจ่ายอย่างมากเครื่องเครื่องแสนพี่น้อง
จ้าเจอกันที่ในช่องนะคะ
นะจ๊ะ แต่สำหรับนุซี่นุซี่ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราซื้อของแล้วแล้วก็จะกลับไปบ้านที่พี่บ้านพี่เออนุชานะคะมื้อนี้ไหลสดจุ่มปีนุซี่ถ่ายบรรยากาศต่างๆ ให้ดูนะคะก็ที่แน่บอส อยากให้ซื้อชุดว่ายน้ำพี่น้องสีมีใส่บ่เนาะชุดว่ายน้ำนะจ๊ะ อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะโอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ
ผมเวียดนามเนี่ย
ออกจากร้านเสื้อผ้าแล้วก็มา อันนี้ล่ะพี่น้อง ร้านเป็นแบบ ต้นไม้อะไรประมาณนี้ อันนี้พอมันเป็นระบบหมุนเวียนปะปะ
แม่นเนาะ
สวยเนาะ แบบโต๊ะตรงนี้ก็ปื้อๆกับเบิดมือเบิดเว้นไหลเบิดมือเบิดเว้นเลยนี่
แม่นบ่
แม่น เคยซื้อกันแต่หน่อยว่าเอาเป็นหยังคือบ่เต็มจักเทื่อจังซี่แหม สวยนะคะ บอสเพิ่นแอดไลน์ร้านไปนะคะ คือสวยมากเอาไว้ตกแต่งบ้านอะไรแบบนี้นะคะ
พี่แอนถ้าชุดแบบเนี้ยพร้อมต้นไม้แบบเนี้ยเท่าไหร่
ตัวนี้น่ะสามพันห้าราคาถูกนะถ้ามาจากไอ้นั่นมันจะเป็นหมื่น
รวมต้นไม้ไหม
ไม่ค่ะต้นไม้เลือกได้เลยอย่างตัวเนี้ยพันแปด แต่ของพี่แอนราคาเบานะต้นไม้ฟอร์มใหญ่ อย่างตัวนี้เศรษฐีเงินหนาหนูหน้าอะไรเศรษฐีเงินหนาหายากเพราะมันเลี้ยงยาก
มันอย่างอย่างงามเนาะ
ต้นนี้สี่พันห้า
เฉพาะต้นใช่ไหม
ต้นนี้ ใช่ค่ะ ตัวนี้เศรษฐีเงินหนาเข้าไว้ไว้หน้าบ้านเอาไว้เนี่ยค่ะมันเป็นไม้มงคล
จ้ะ
แต่ถ้าพวกนี้เป็นไม้ฟอกอากาศเอาไว้ในบ้านได้ไว้ออฟฟิศได้
พอค่ะ
เอาไว้ในออฟฟิศเอาไว้ในไอ้นี่ได้มันเป็นไม้พวกแบบพวกใช้ใบสั่งนี่ได้
ค่ะ
มันของปลอมเนาะ
<laughs> งามหลายจะมาปลอมเนาะพ่อเนาะ
เออมันเขียวกันเว้ย
มึงเปลี่ยนเลย งามเนาะพี่น้องเนาะ กล้วยดาว
แพงเนาะ บอกว่าต้นไม้ด่างๆแพงแต่ว่างัวด่างก็ถือเอา
<laughs> แม่น ต้นไม้น่ะแพง <laughs> ก็จักแล้วหม้องนั้น
โอ้ไปเลยมีตำหนิงัวด่างมา
เด้อ เออ
มีตำหนิเห็นไหมบ่เอาเห็นไหมต้นไม้ยังด่างๆก็แพงแท้
<laughs>
ไม่ผ่านไม่ผ่านงัวด่างต้องแพงแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้พี่น้องแล้วก็อันนี้จังสิ แม่ยุ่ยแล้วมักเด้นี่คันแม่ยุ่ยไม่เห็นแม่ยุ่ยแล้วมักซื้อไปให้แม่ต้อม
สวย
เบิ่งกล้วยไม้พี่น้องเบิ่งสิเอ้ยพ่อ
นี่ไหมป้าสวย ด่างแห้ง
สวยเนาะ
เออของจริงนิดหน่อยเนาะ
ของจริงเบิดเลย ก็เฮ็ดดีค่ะเอาสวยค่ะ
น่ารักอีหลีวะที่ไหมที่ไหม น่ารักอีหลีวะ
เป็นชุดแต่งอะไรแบบนี้นะคะ
น้ำพุอะไรอยากได้
แค่นี้ทั้งโมเดิร์นแล้วก็ลุงมัน
บอสเรามาสอบถามไปนะคะพี่น้อง
อยู่หน้าบ้าน
อันนี้พี่เอ
น้องแพ้วมันต้องเป็นมันต้องเป็นโมเดิร์นอ่ะมันต้องเป็นสไตล์โมเดิร์น
ได้ โดนัทพี่น้องเบาหวานขึ้นและชาเขียว
ได้ยังโดนัท ต้องกินต้องกินของหวานก่อน
ของชอบนะคะ ของชอบคือชาเขียวค่ะ
<laughs>
ปั่นหรือเย็นก็ได้ค่ะ
โอเคนะคะ
อะไรอ่ะ
ได้ยังนี่
เสือไปฝากพ่อ กับเอ
เลิศได้กระเป๋าบ่
กับเอกับกระเป๋าไอ้ไปฝากเมียหอมคนละงัว
ดูสีก็ได้หลายพี่น้องมีของบอสด้วยแล้วก็ดูได้กางเกงยีนได้เสื้อยีนอีก
ได้เยอะนะ
โอ้ย
กระโหลกเลย
งานนี้นูซี่ จะเบิดหลายค่ะพี่น้อง ว่าแต่พี่เอเบิดหลายนูซี่กับพุ่นลาคือหลายคือกันหาเงินมาใส่อีกตัวนี้
เต็มมาเต็มมืออยู่ตอนนี้ ปวดที่ได้ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ป้าทำหอมกระไหลโซนเสื้อผ้านะคะ ที่อุบลนะคะมุ่นมีได้จ่าบอส ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านพี่เอแล้วนะคะ พี่เอบอกว่าขอนั่งมุมนี้พี่เอว่า อันนี้ห้องแต่งตัวบอสนะคะแม่ปอก็มาถึงแล้ว แม่ปอกับพ่อบีทนะคะ ไม่ไม่หลีกก็แต่งตัวแล้วแหละพี่น้องมึงเนี่ย สีตาแล้วแบบช้ำ เอ้ยแหล่พุ่นนะบุ้ย แล้วก็แต่งตัวแล้วแหละพี่น้อง แม่ยุ้ยก็เสร็จแล้วนะคะข้างในก็มีแม่สีด้วยแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวมีไทยบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะ ขอบคุณน้ำหอมจากบอสด้วยนะคะ
เรียนจ้าดี
เสร็จละเสร็จละเสร็จละเอามันเสียไปอุ้ยมันแหงมีหน่อยแหงเสียปะนี่ เอาพี่น้องน้ำหอมเสีย
ลูกก็จนหายสิ
คุณหมอ
บอสบอสให้น้ำหอมมานะคะ มาขันหอมแห้ง อันนี้พี่เอกำลังนับเงินนะคะ
น้ำเงินจั๊วจั๊วเลยค่ะ
อันเพื่อเจสมาไล่นะคะพี่น้องจะทำอะไร ส่วนบอสก็นั่งนั่งนั่งสวยๆอุ้ยเซ็กซี่แถวค่ะเห็นเห็นข้างหลังนั่น
อย่างไร
นี่เด็ก เห็นบ้านเห็นบ้านเอว
เป็นวันค่ายเออนั่นเป็น
เซ็กซี่ขอเสียงบอสเลยนะ
เซ็ก
เซ็กซี่เอ้าใครมานั่นน่ะน้องบัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาคนเดียวค่ะ
เช้าอันอัน
มี
ยังไงล่ะ
ใส่นี่
dealer
พี่อยากพี่
dealer รายใหญ่ของนี่ลุยได้นี่
นั่นเลยดีบ้านผู้เดียวบ่จ้า
เป็นเป็นเรื่องกาแฟในตาเนี่ย
รถจับใจเนี่ย
ร้านร้านน้องน้องบ่ต้อง
กินเยอะค่ะเด้อว่ากันไหนขาย
เอาพี่เอ
ห้าพัน
นั่นนั่น
เจ็ด
เขาไม่ผู้ทรงเปิดแถวนี้มากกันเป็นนับลงนับเรื่องเด้อจะกะไล่ดอก
รถซีแต่งขึ้นหรอบอก
อันนี้ก็พอพี่
แดงขึ้นหรอบอก
เรื่องเงินโอ้มันนี่บอกศิลปินหลายอีหลีพี่น้อง ศิลปินเยอะแยะอีหลี
โอ้หนูสิคือสิเบิร์ดหลายเนาะ
บอบอ
ถ่ายมาผู้เดียว
บอแจงแล้วพี่น้อง
พวกไก่ได้พี่เที่ยว
กี่พวงครับพี่เอวันนี้
เอ่อหลายพวงอยู่ค่ะแม่แม่เป็นไหมา
อืมหลายพวง
ของพี่เปาด้วย
จะยิ้มจะยิ้มเห็นอย่าง
บอกแม่บอกแม่กุ้งหรือยังพี่เอกบอกแล้วบอก
บอกแล้ว
นุชจะซีเฮ็ดอันโทรศัพท์ให้พี่เอนะคะ ส่วนบอสก็รอแต่งหน้านะคะ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่แบบว่า
ดีเลย
บอสให้บอสสิให้สร้างสื่อสุดไหวน้ำพี่น้องสิสรุปสิสร้างสุดไหวน้ำก็พี่พุทธสุดล่ะคือสิหาสุดไหวน้ำเนี่ยล่าสุดแม่บอกว่าให้สร้างสุดไหวน้ำ
เรียนไปเนาะ
กระจกสวยดี
อีหลีบอสบ่เล่นบอสมาสั่นพี่เอว่า
แล้วเราเรียน
สุดไหวน้ำบ่เล่นบ่
บัวบ่อีหลี
เอา
อีหลี
ไปซื้อญี่ปุ่นก็ได้
แล้วเราอีหลี
แล้วบอกอีหลีเหรอพี่เอ
ใส่น้ำฝน
โอเคนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกด subscribe ด้วยเด้อจ้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ